อุ้ยเดี๋ยวขอโทษนะคะ ขอโทษ
สวัสดีครับผมพี่นุกกี้
<laughs> สวัสดีค่ะพี่นุกเองค่ะ
สวัสดีฮะถามเตอร์นะ
จ้า
เรียนเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อุ้ยจริงเหรอยังไงอุ้ยอุ้ยเขินใหญ่ สวัสดีจ้าน้องๆทางบ้านนะคะมาเจอหน้าพี่นุกเช่นเคยนะคะวันนี้พี่นุกเนี่ยจะพาไปดูนะคะงานจุฬา Open House เนี่ยวันนี้เขาจัด 23 24 เนี่ยเราจะมาดูกันว่าที่จุฬาเนี่ยเขามีการเรียนการสอนอย่างไรหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะคะไม่ต้องเสียใจว่าไม่ได้มานะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าว่าที่คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรให้เราดูกันบ้างนะคะไปกันเลยจ้า วันนี้ทางคณะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีแนะแนวเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เป็นภาครวมอะค่ะแล้วก็จะแนะนำว่าแบบคณะเศรษฐศาสตร์ของเราแบบเรียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วแบบ EBA เนี่ยมันต่างกับเศรษฐศาสตร์ปกติยังไงอะคะ
EBA มันก็คือเศรษฐศาสตร์ค่ะ แต่มันเป็นเศรษฐศาสตร์แบบภาคอินเตอร์
อืม
คือพวกเราจะเรียนหลักแบบหลักสูตรนานาชาติ คือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อือฮึ
อาจารย์ก็คือเป็นอาจารย์ฝรั่ง หรือถ้าเป็นอาจารย์ไทยก็คือจะพูดภาษาอังกฤษหมดเลย
อ๋อ เรียนยากปะเรียนนานปะ
เรียน4 ปีค่ะ แล้วก็ถามว่ายากไหมก็ยากอยู่นะคะ
หรอคะ
ใช่ถ้าภาคอินเตอร์ก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ ใช่
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูในข้างในหน่อยนะได้โอเค อุ้ยเดี๋ยวขอโทษนะคะ ขอโทษ
สวัสดีครับผมพี่นุกกี้
<laughs> สวัสดีค่ะพี่นุกเองค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อแพนเตอร์ครับ
Econ ของเราคนมาเยอะไหม
วันนี้เป็นไงบ้างคนมาเยอะมากไอสิ่งที่พิเศษกว่าคนมาเยอะก็คือร้อนมาก
ก็คือ ร้อนมากแต่ศาสตร์นี่เขาเรียนอะไรกันบ้างอะเตอร์พี่นี่ยังไม่ค่อยเข้าใจเลย
ใช่มากันเยอะ ถามเตอร์นะ
จ้า
เรียนเกี่ยวกับเรื่องความรัก
โอ้ยจริงเหรอยังไงโอ้ยนึกเขินใหญ่จ้านึกเขินใหญ่เดี๋ยวความรักยังไงอะคะอยากรู้อะ
อยากรู้ก็ต้องเข้ามาเรียนนะฮะ
อ๋อนะคะอะไรฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบว่าอยากจะมาเรียนเศรษฐศาสตร์หน่อย นิดนึง
ก็ฝากถึงน้องๆที่ยังเรียนอยู่มัธยมนะครับผม
ค่ะ
ก็เศรษฐศาสตร์ก็เป็นคณะที่พี่เรียนอยู่ตอนนี้ไม่มีเหตุผลอะไรฮะแต่อยากให้น้องๆเข้ามาเรียนกันนะครับผม
โอเคขอบคุณนะคะน้องเตอร์ไว้เจอกันคิดถึงมาก
ขอบคุณครับผม ครับ
นะคะเมื่อกี้ก็คุยกับนะคะระดับเซเลบริตี้นะคะของ Econ จุฬาเลยนะคะคนนี้คือแฟนคลับประมาณ 16,000 ล้านคนเดี๋ยวไปเดินดูต่อเห็นเขามีชงมีฉากอะไร
มาแล้วถ่ายยังอะ
เอ้า มา
ถ่ายตอนไหนถ่ายยังเอาสวัสดีคุณผู้ชมขอโทษที
ถ่ายแล้วนี่ เนี่ยเดี๋ยวไปดูต่อเลยดีกว่าพี่น็อต
ไปตรงไหนแล้วบอกว่าเราเสียมิตรภาพกันไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าประโยชน์
ไปดู ว่าประโยชน์เราเสียวิภาพกันไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าผู้ชาย
พี่ปีหนึ่งน่ารักทุกคนเลยค่ะติดทำไมอ่ะหมั่นไส้แกะออกแน่เลยฮะ
เฮ้ย ของเขา
อ๋ออยากรู้ว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยแบบเข้ามาแล้วข้างในมันมีกี่สาขา
ในเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็จะมีหลักๆคือ 9 สาขาค่ะ
ค่ะ
โดยมากจะเลือกช่วงปี 3 เทอม 1
มีอะไรบ้างพอจำได้ไหมมาเริ่มนับ
เศรษฐศาสตร์พัฒนาการเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ เศรษฐศาสตร์สาธารณะ ทฤษฎี theory แล้วก็เดี๋ยวนะ หนูก็จำได้ไม่หมด
ก็มีอีกมากมายTCASter เราก็มีหรอกว่าสาขามีอะไรบ้างก็ไปโหลดแอปดูได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ
จ้าโอเคขอบคุณน้องมากเลยรบกวนมากสู้ๆนะจ๊ะ
ขอบคุณนะ
ขอให้คนมางานเยอะๆแล้วก็สนใจเข้าเศรษฐศาสตร์เยอะๆจ้ะแล้วก็
ไม่ น้องบอกว่าไม่ต้องมาเยอะกว่านี้แล้วไม่ไหวแล้ว
เราขึ้นมาถึงอักษรเขาจะจัดเป็นห้อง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 
เออใช่ ของแต่ละเอกแต่ละเอก
ไม่ใช่กูกำลังเห่าอยู่
เอาไม่ใช่
นี่เรามาอยู่กันหน้าห้องญี่ปุ่นแล้วเราไปดูกันดีกว่าก่อนญี่ปุ่นเป็นยังไง
มากมาย อ่ะ เนาะเป็นยังไงนะคะไปดูกันดีกว่า
แนะนำให้หน่อยว่านี่คือห้องยังไงอะไรยังไงมีอะไรบ้างจะ
เออ
อันนี้คือห้องของเอกภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ไม่กับเรา
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีวิดีโอแนะนำเอกเป็นซุ้มอยู่ตรงกลาง แล้วก็อันนี้ก็จะแนะนำเรื่องของว่าเรียนจบแล้วทำงานอะไรได้บ้าง
ค่ะ ไหนมีงานอะไรได้บ้าง
หรอ เออ
อันนี้ครูเยอะแยะเลยค่ะอยากทำอะไรคะ
คะ เป็นทูตเหรอ
ใช่ค่ะเป็นพนักงานแผนกกงสุลก็คือทำในสถานทูตเป็นราชการก็ได้หรือว่าเอกชนก็มีแนะนำให้
อันนี้เป็นจัดซื้อก็ได้คือจริงๆอยู่ในพนักงานบริษัทเอกชนก็ได้หมด
หรอ
ใช่โลจิสติกก็ได
เลยโลจิสติกทำไมโลจิสติกทำได้ด้วยอะงงอะ
้ เขาเป็นการทำงานที่ญี่ปุ่นมันว่าหลากหลายกว่าที่ประเทศไทยอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็จะทำได้หลากหลายไปทำ marketing อะไรอย่างงี้ก็ได้ทำที่นู่นก็จะแบบมีเยอะ
ตรงนี้เป็นการแนะแนวการสอบเข้าใช่ไหมคะปี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
62ก็คือ TCAS 62
คุณสมบัติของน้องๆที่อยากจะเข้าคณะอักษรยื่นเข้ามาในเอกญี่ปุ่นนะคะ ก็คือต้องมีเกรดเฉลี่ย
อืม
2.75 ขึ้นไป ใช้คะแนน9วิชาสามัญไทยอังกฤษสังคม
อ่า
แล้วก็ต้องใช้แพทญี่ปุ่น
อ่า
7
only
ใช่ ถ้าจะเข้าเอกญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
ก็คือรอบรับตรงมีแต่ไม่มีรอบแอดใช่ป่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อื มเออแล้วเขาเรียนอะไรกันบ้างอ่ะในนั้นอะพยัญชนะอะไรอย่างนี้เหรอหรือว่าลึกไปกว่านั้นยังไงบ้าง
ก็ยังเป็นพื้นฐานในลักษณะของแกรมมาก็การสนทนาพอขึ้นปีสูงขึ้นไปเราก็จะมีวิชาวรรณคดีของคนญี่ปุ่นก็เราจะได้แบบว่าเรียนรู้แนวคิดของคนญี่ปุ่นในแต่ละยุคสมัยผ่านวรรณคดี
อืม อืม อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะมันแอร์เย็นสบายอ่ะมันเลยไม่ขี้
ขอบคุณมากจ้า เออสบายเนาะ
ค่ะ
เออ
ปรากฏว่าเป็นเอกไทย
<laughs>
กูจะวันนี้จะไปสืบกันว่าใครเป็นคนคิดมุกนี้อันนี้เป็นเอกไทยเข้าไปข้างในสวัสดีค่ะ
เรา สวัสดีค่ะเอกไทย
ซึ่งเอกไทยนี่เขาก็เรียนไปแล้วเนี่ยเขาไปจบไปเป็นอะไรกันบ้างคะปกติ
อ๋อเป็นได้หลายอย่างเลยค่ะเป็นครูที่แน่ก็เป็นครูสามารถเป็นนักเขียนก็ได้เป็นล่ามก็ได้หรือว่าจะเป็นนักการทูตก็ได้ค่ะ
ในเอกไทยก็จะมีเอกไทยเลยก็คือมีไทยอย่างเดียวคือ
มีย่อยไหมมีย่อยไหม
มีไทยประยุกต์กับไทยเพียวอย่างนี้ไหม
อ๋อจริงๆไทยก็จะเรียนหลายหลายแขนงค่ะมีทั้งสายภาษาสายวรรณคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยนี่เรามาดูศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงกันไหมเราสัมภาษณ์คนแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะสัมภาษณ์พี่ทอมเลยค่ะ
พี่ทอมสุนทรภู่แฟนพันธุ์แท้สุนทร
ภู่นะคะอยากถามพี่ทอมว่าทรงผมได้แรงบันดาลใจจากไหนคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ตอบกูเลยหยิ่งมากเดี๋ยวนี้ดาราเขาหยิ่งกันขนาดนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
การเล่นท้องถิ่นของชลบุรีค่ะ
หรอคะอยากเล่นจังเลย
ซึ่งเป็นแบบว่าเป็นการเล่นทางภาษาก็คือว่ามันเป็นปริศนาคำทาย มีทั้งหมดมี4บรรทัดจะมี4คำตอบค่ะซึ่งคำตอบแต่ละคำตอบจะสัมพันธ์กัน
อยู่แล้ว
ยกตัวอย่าง
ง่ายๆ คือเขตบอกรัฐชาติ คนจีนอาจจุดปีใหม่ เจ้านายท่านยกให้ศัพท์สูงใช้แปลว่าอยู่ คนจีนอาจจุดปีใหม่ จุดอะไรคะ
ประทัด
ประทัดประเทศประทัด
อ๋อ
ไม่
ค่ะ
นางโงบเลยอ่ะดอกไม้ร้อยมาลัยให้วันแม่มะลิเมื่อผลแก่แปรเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ใช่ไหม
ม่วง
ผลใช้กินใส่ไว้ในแหนมเนืองมะเฟือง
มะเฟือง
โรคแสนเปลืองใช้เงินซื้อยื้อเวลา
มะเร็ง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะ
โอ้ยโรยแผ่ว
กีพี่เราทำไมต้องเต้นคะ
ละครไง
อ๋อเราอยู่หน้าภาคละครเหรอ
ละอักษรเขามีภาคหนึ่งที่สำคัญมากคือภาคละคร
สวัสดีค่ะ คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าอักษรเนี่ยมีเอกละครด้วย แต่ว่าพอเข้ามาก็จะได้ดูแน่นอนละครเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับมนุษยศาสตร์เนาะแล้วก็พัฒนามาจากสายวรรณกรรมของเอกอังกฤษค่ะ ก็เลยมาเป็นเอกละครทุกวันนี้ แล้วก็เป็นเน้นละครเวทีค่ะในห้องก็จะมีทุกสาขาทุกศาสตร์ที่อยู่ในละครเวทีเลยก็ไม่ได้มีแค่ acting อย่างเดียวมีเขียนบทกำกับทำจัดไฟจัดฉากอื่นๆนอกเหนือจากแค่เบื้องหน้าอย่างเดียวค่ะเบื้องหลังเยอะค่ะ
ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไป สวัสดีค่ะฉันชื่อนางสาวธิดาพรชาวคูเวียงชื่อเล่นชื่อโหนรัตน์อายุ 25 ปีแล้ว
คัดเลือก
วันที่ดือวันที่ดือ ไม่ชกแฟนของฉันกำลังกินข้าวกับชูอยู่ อะไรมันเป็นการแสดง คนอย่างหล่อนนั้นนะ มันหน้าด้าน
เย้
อุ้ยแต่เล่นเก่งมากเลยนะน้องๆเนี่ย
ก็คืออยากให้รู้ว่าเอกละครมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มาลองเรียนดูลองปลดแอกคิดดูลองออกจาก comfort zone ดูอะไรแบบนี้ ปลดแอกดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ทำในสิ่งที่รักค่ะตามใจตัวเองค่ะแค่นี้เองค่ะ
ไปต่อไม่ถูกเลย ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุกคนเลยนะคะน้องๆด้วยสุดยอดมากภาคนี้ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คณะนิเทศศาสตร์แล้วนะคะวันนี้เป็นไงบ้างมาในธีมอะไรคะเนี่ยคณะนิเทศศาสตร์ของเราวันนี้
ก็วันนี้นิเทศศาสตร์ของเรานะคะมาในธีมนิเทศ Factory ค่ะ ซึ่งด้านหลังเราเนี่ยก็จะเป็นตลาดนัดสาวโรงงาน
หรอ
แล้วเราก็จะมีแบบว่าการแนะแนวภาษาขาต่างๆว่าเนี่ยเราเข้าโรงงานแล้วเนี่ยผลิตออกมาเป็นอะไรบ้างในกระบวนการผลิตของแต่ละสาขาเป็นยังไงบ้าง
แล้วมันมีสาขาอะไรบ้าง
ครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่น JR หรือ J ตอนนี้เป็น JN แล้วก็คือสื่อสารมวลชนมี ad ใช่ไหมครับก็คือโฆษณาฟิล์ม ก็คือเป็นภาพยนตร์แล้วก็มี PR ก็คือการประชาสัมพันธ์คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
โอ้น่าสนใจมากเลย อะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะทุกคนอยู่ในงาน Open House ของนิเทศจุฬานะคะและวันนี้เรามาขายละครปริญญานิพนธ์ของภาควิชาสื่อสารการแสดงค่ะซึ่งปีนี้ของเรามี3เรื่องแต่ว่าอีก2เรื่องเต็มแล้วค่ะคุณพี่ค่ะใช่เราเหลือเรื่องสุดท้ายที่ว่า production อลังการมากๆเลยก็คือไฉไล The Magic Musical นะคะเล่นวันที่ 5 6 7 เมษายนที่ Creative Industry หรือว่า M Theater นั่นเอง
ละครมันต่างยังไง
อ๋อละครของนิเทศอะเราเป็นภาษาอังกฤษของนิเทศเนาะมันคือ Communication Art เนาะแต่ว่าละครเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็น Art
เป็น art
ก็คือละครอักษรเนี่ยเขาจะเน้นแบบเป็นศิลปะเป็นสุนทรีส่วนนิเทศจะเน้นเป็นละครเพื่อการสื่อสารแบบดูแล้ว get เลยพูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สื่อเน้นสื่อสารให้คนดูรู้เลย
แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเราสามารถมาดูเรื่องนี้ได้เลย
ได้เลย
hard sell มาก นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะเป็นไงบ้างวันนี้เด็กมาเยอะไหม
โอ้โหมืดฟ้ามัวดิน เนาะในนี้จริงๆแล้วมีไว้ให้เดินชมถ่ายรูปครับผมนะฮะ นี่จะเป็นคัตเอาท์ที่จำลองฉากของละคร 4 ปีล่าสุดนั่นเองของนิเทศเราอะไรอย่างนี้คือละครนิเทศของปีเราเนี่ยมันเพิ่งจะแสดงจบไปไม่นานนี้เรื่อง Bad Boy ซอยตันนะครับ
พี่ไปดูเหมือนกัน
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ใช่แต่เราก็จะมีทุกปีเนาะแล้วปีนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเขียนบทเด้อ
ก็ต้องรอดูปีหน้าใช่ไหมนะคะชอบมากน้องเล่นเป็นสสเลยสักอย่างพี่ติดตาม
ขอบคุณครับผม
จำได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในหน่อยนะคะพี่ขอดูหน่อย
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
นะคะขอบคุณค่ะน่ารักวันนี้น้องแทนไทยไม่ได้มาแน่เลย
เอาพูดเลยพูดให้สนุก
อันนี้คือยังไงเนี่ยเหนื่อย
เนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ย
นมัสเต
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ฟังแล้วก็สวัสดีท่านฟัง
สวัสดีเหรอครับวันนี้
ทำอะไรได้บ้างอันนี้
เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านคะ มติพรรคของเรา ไม่ใช่น้องดำเนินการแทนหน่อยพี่หอบ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่นิทัศน์ละครนะครับของคณะนิเทศศาสตร์จุฬานะครับ
ตอนเราไปเล่นละครเงี้ยเราซ้อมนานปะ
นานครับเวิร์กช็อป3 เดือนครับผม
น้องๆจะได้รู้3 เดือนเลยเหรอ
ใช่
แล้วเป็นไงพอเราแบบไปทำเสร็จปุ๊บ
ภูมิใจครับสนุกครับเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่อื่นแล้วครับจริงๆครับแบบอยู่บนเวทีอยู่ต่อหน้าผู้คนเยอะๆครับชวนน้องๆทุกคนนะครับมาเรียนกันที่คณะนิเทศจุฬานะครับสนุกครับเรียนก็ไม่ได้ยากเกินไปครับกิจกรรมล้นแน่นมาแน่นอนครับ
เรียนนิเทศต้องเตรียมตัวยังไงอะครับ
เตรียมตัวเหรอครับ
แบบเราต้องรู้เลยตอนม.ปลาย
ถามคนนี้ได้ป่ะครับนักแสดงเหมือนกัน
ได้
รบกวนคนไมโลมานี่หน่อยครับ นั่งเลยครับ
อยากลากใครก็ลากมาได้เลยเหรอวะ
เมื่อกี้คำถามอยู่ที่ว่าเวลาจะเข้านิเทศต้องเตรียมตัวยังไงครับ
ตอนม.ปลายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคิดว่า เราตั้งใจแล้วเราทำดีสุดแล้ว ก็พอแล้วอะ
หรอถ้าเกิดพี่ตั้งใจที่สุดแล้วพี่ได้แกด25 คะแนน
แต่300
แสดงว่าเรายังตั้งใจไม่พอ
อ๋อโอเค
เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเกิดเราอยากได้อะไรจริงๆแล้วเต็มที่มันจริงๆมันจะได้
ครับ
ใช่
แล้วเนี่ยถามหน่อยว่าแบบตอนเข้ามาแบบอ่านหนังสือหนักไหมอ่านเยอะไหม
เราอ่านเท่าที่เราจะเต็มที่ได้ ใช่เรารู้สึกว่าเท่านี้เราเต็มที่แล้วเราก็พัก เพราะว่าเราหักโหมไปเราเหนื่อยเกินไปมันก็ไม่เข้าหัวเราอยู่ดีแต่แค่เอาให้รู้ว่า เราต้องมีโกของเราอะถ้าเกิดเรายังไม่รีชเป้าหมายเราเราก็ต้องมาหยุด
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณนะ
โชคดี
วันนี้ก็ แรงเยอะแรงเหลือให้เดินอีก8คณะที่เหลือเอาไหม
ไม่
โอเควันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะสำหรับงานจุฬา Open House นะคะ2019นั่นเองอย่าลืมนะคะมากดไลค์นะคะเพจ TCASter แล้วก็กดดูรายการของเราเนี่ยได้ที่ YouTube นะคะแล้วก็มี Twitter ของเรา2คนอีกด้วยนะคะเป็นช่องทางในการติดต่อนะคะก็คือพี่นุกอะไรนะน็อตอะไรนะ
เดี๋ยวเขาขึ้นให้ตรงนั้น
นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันรอบหน้านะคะเราจะไปที่ไหนนะคะก็ติดตามชมพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า